โปรดาว 59,000 ผ่อนเพียงเดือนละ 11,500 กว่าบาทเท่านั้น มีรับประกันให้ 10 ปีนะครับ การันตีให้นะครับ งานแท้ 100% และช่วงล่างนะครับ เราได้อัปเกรดโช้คให้นะครับ เป็นโช้คของตัว Profender Jumbo นะครับ เพิ่มสมรรถนะในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับ แบบนี้เลยครับ ช่วงล่างนะครับ มั่นใจได้ 100% นะครับ จัดกับผมจบแน่นอน สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุกิจมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้นะครับก็ได้นำรถลูกค้าเตรียมส่งมอบที่จังหวัดภูเก็ตนะครับของพี่พยุงศักดิ์กับเจ้าตัว X Series สีดำคันนี้นะครับราคาเริ่มต้น 824,000 บาทนะครับสำหรับสีขาวแล้วก็ถ้าลูกค้าเลือกเป็นสีดำเนี่ยเพิ่มค่าสีอีก 7,000 บาทนะครับในรายละเอียดการตกแต่งโปรโมชั่นที่เราจัดอยู่นะครับโปรดาวเริ่มต้น 59,000 นะครับพร้อมแต่งล้อแม็กจัดทรงแบบนี้เลยนะครับในรายละเอียดโปรดาว 59,000 ผ่อนเพียงเดือนละ 11,500 กว่าบาทเท่านั้นเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดการตกแต่งตามโปรโมชั่น 59,000 นะครับว่าลูกค้าจะได้อะไรบ้าง ครับในรายละเอียดโปรดาว 59,000 เนี่ยนะครับเราก็จะได้ ชุดแต่งช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็จะเป็นในเรื่องของล้อแม็กนะครับแล้วก็การโหลดจัดทรงเราก็พร้อมกับการแก้เพลาให้นะครับในเรื่องของการแก้เพลาเนี่ยคือเราจะทำให้จบเลยคือลูกค้านำไปใช้งานเนี่ยจะไม่เกิดปัญหาภายในภาคหน้านะครับพร้อมกับตัวโช้ค Profender ที่เราจัดให้ในโปรด้วยนะครับไปเชิญชมเลยครับอันดับแรกมาดูที่ล้อคันนี้นะครับ พี่พยุงศักดิ์นะครับเลือกล้อเป็นตัวใบพัด7ก้านนะครับงาน K Leasing นะครับคันนี้ออฟ9นิ้วนะครับขนาดล้อ18นิ้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยโหลดหน้านะครับ2นิ้วนะครับแล้วก็ใส่ยางซูแม็กนะครับเบอร์ 245/45 ลายไฟหล่อๆแบบนี้นะครับล้อนะครับจะเป็นใบพัดนะครับขีบแดงนะครับจะมีให้เลือกนะครับขีบแดงขีบเงินนะครับแบมโบ้ใส่สีเหลืองนะครับเพื่อให้ตัดกับสีดำเนาะแล้วก็น็อตล้อนะครับสีแดงแล้วก็ฝาปิดดุมสีไทเทตัดแดงหล่อๆแบบนี้นะครับและในโปรโมชั่นถ้า ล้อเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นอกจากลายนี้นะก็จะเป็นงาน MK Sport ของพี่หนุ่มเม้งการยางพวก N5S RR N5 SE ทุกรุ่นเลยนะครับทุกลายที่เป็นของหนุ่มเม้งได้หมดนะครับจะเป็นล้อเบานะครับแล้วก็งานของตัว Cosmic Type R นะครับลูกค้าท่านใดชอบก็สามารถจัดได้และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นงานของ SPP นะครับแบรนด์ที่ผมกล่าวมาเนี่ยมีรับประกันให้10 ปีนะครับการันตีให้นะครับงานแท้ 100% นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของล้อหลังกันบ้างนะครับ ล้อหลังนะครับจะเป็นออฟ9นิ้วเหมือนกันนะครับลูกค้าสามารถขยับเปลี่ยนล้อใช้ด้วยกันได้ทั้ง4ล้อเลยนะครับยางจะเป็น 275/40 ลายไฟนะครับคันนี้โหลดแก้เพลาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับโช้ค Profender อันดับแรกนะครับโหลดนะครับ4นิ้วนะครับ4นิ้วนะครับ4นิ้วสอด4นิ้วสอดมีเหลือนะครับใช้วิธีการดัดแหนบ2นิ้วแล้วก็ใส่กล่องโหลดปรับองศาป้องกัน เพลางัดให้ด้วยนะครับป่ะเดี๋ยวผมพามุดดูช่วงล่างครับเจ๋งๆ ครับตอนนี้ผมพาเข้ามาดูช่วงล่างแล้วนะครับช่วงล่างนะครับเราไปดูตัวเพลาหน้าก่อนเลยนะครับเพลาหน้านี่เขาเรียกว่าการแก้เพลายันเกียร์นะครับเห็นไหมครับว่าตัวลูกยางนะครับหัวเพลานะครับไม่ได้มุดเข้าไปในเบ้าเกียร์เลยนะครับเนี่ยครับเพลาสวยครับ เพลาสวยนะครับเพลาหน้านะครับในส่วนของเพลากลางนะครับเรามีการแก้เพลาตกท้องช้างให้นะครับเพื่อป้องกันตุ๊กตาเพลากลางเสียนะครับแล้วก็เวลาลูกค้าขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับเพลาไม่สั่นนะครับแล้วก็ไม่กระพือด้วยนะครับเวลาถอนคันเร่งนะครับเพลาจะตรงนะครับจากตำแหน่งเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะครับเพลาท้ายนะครับไม่มีการงัดนะครับเห็นไหมครับเพลาตรงจากตำแหน่งเดิมเลยครับสวยครับเนี่ยครับแบบนี้ครับงานจบ นะครับ คุณภาพแน่นอนสำหรับช่วงล่างนะครับครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดูเพลางัดนะครับเนี่ยครับเพลาท้ายนะครับเฟืองท้ายนะครับกับข้อต่ออ่อนนะครับ เนี่ยครับไม่แหงนขึ้นฟ้านะครับเพลาตรงเป๊ะเลยนะครับไม่งัด เนี่ยครับ เพลาท้ายนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลย และช่วงล่างนะครับเราได้อัปเกรดโช้คให้นะครับเป็นโช้คของตัว Profender Jumbo นะครับเพิ่มสมรรถนะในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับเวลาลูกค้านะครับจ้ำคอสะพานไม่มีอาการย้วยยวบเลยนะครับนี่ครับเวลาเข้าโค้งไม่รถไม่โค้งนะครับไม่ย้วยนะครับ สำหรับช่วงล่างในโปรที่เราจัดให้ 59,000 นะครับจบๆนะครับ คู่หลังนะครับ Profender Jumbo นะครับ แบบนี้เลยครับช่วงล่างนะครับ มั่นใจได้ 100% นะครับ จัดกับผมจบแน่นอน ครับลูกค้าหลายท่านนะครับคงสงสัยว่าทำไมโปรผมเนี่ยจะต้องมีเรื่องของโช้คเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับในโปรทุกโปรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะครับเนื่องจากว่า รถเราเนี่ยมีการโหลดนะครับเขาเรียกว่าการดัดแปลงรถยนต์นะครับถ้าเราใช้โช้คเดิมเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าสมรรถนะในการขับขี่จะลดน้อยลงนะครับจะมีอาการยวบอาการย้วยเยอะมากนะครับเพราะว่าตัวนี้โช้คเดิมเนี่ยเป็นโช้คแก๊สนะครับแล้วก็เป็นกระบอกเล็กด้วยแล้วก็แกนเล็กด้วยนะครับ คือเราเปลี่ยน นะครับเป็นโช้คตัว Profender Upgrade ตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อเพิ่มสมรรถนะในเรื่องของการยึดเกาะถนนการเข้าโค้งนะครับไม่มีอาการโยนไม่มีอาการโคลงนะครับเวลาลูกค้านะครับจ้ำคอสะพานนะครับหรือว่าลงจากสะพานด้วยความเร็วสูงนะครับรถก็จะไม่มีอาการย้วยนะครับเพราะว่าถ้ารถย้วยเนี่ยมันจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับด้วยความเร็วสูงนะครับและทีนี้ข้อต่อมาที่ผมเปลี่ยนเนื่องจากว่าที่มันผ่านมาเนี่ยผมก็เคยเจอประสบปัญหาเกี่ยวกับใช้โช้คเดิมไปโหลดแล้วมันเสียเร็วนะครับในระยะยาวนะแต่ที่ผมเจอมาเนี่ยลูกค้านำไปใช้แค่3เดือนนะครับโช้ครั่วเพราะว่านะครับ โช้คที่มาจากโรงงานยาวประมาณนี้ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการให้รถมันเตี้ยลงนะครับโดยใช้โช้คเดิมนะครับเราก็ต้องกดนะครับให้โช้คนะครับมันยุบลงอีก นะครับถ้าโหลดเยอะโช้คก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่โหลด4โหลด5นิ้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับระยะตายตัวมันจะเหลือแค่นี้ระยะตายตัวนะครับมันจะเหลือแค่นี้เลยทีนี้เวลาหลักการใช้งานนะครับเวลาลูกค้าตกหลุมหรือว่าจ้ำคอสะพานเนี่ยนะครับช่วงการให้ตัวนะครับมันเหลือแค่นี้เอง นะครับมันเหลือแค่นี้เองนะครับมันอาจจะทำให้ตัวแรงดันน้ำมันเนี่ยนะครับ มีปัญหากับพวก ชุดต่างๆที่อยู่ในกระบอกโช้คมันเลยรั่วนะครับแล้วก็บริษัทไม่รับเคลมด้วยนะครับเพราะว่ารถเราดัดแปลงเนาะอันนี้เราน่าจะรู้กันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลย เอาโช้ค Profender Jumbo ตัวนี้เนี่ยนะครับมาอยู่ในโปรด้วยเพื่อเพิ่มสมรรถนะแล้วก็ ความปลอดภัยของลูกค้าด้วยนะครับคือ โช้คตัวนี้เนี่ยโช้คเดิมเนี่ยมันเป็นโช้ค อัดแก๊สมาใช่ไหมครับมันอย่างนี้ ที่มันโยนตัวง่ายเพราะอย่างนี้ครับ เพราะเรากดลงไปเนี่ยครับ ปึ๊บนะครับแล้วเราลองดูเราเวลาปล่อยนะปล่อยปุ๊บเนี่ยครับมันจะขึ้นเร็วมาก นะครับ มันจะเด้งกลับคืนเร็วมากเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานสังเกตง่ายๆนะครับรถถ้าไม่ได้ใส่โช้คอัปเกรดนะมันจะเด้งดึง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 เลย นะครับเพราะว่ามันให้ตัวเร็วไงนะครับมันมีแก๊สด้วยนะครับตัวนี้รู้สึกจะเป็นแก๊ส16นะครับ กระบอกจำไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่นะครับแต่ Profender ตัวนี้ที่ผมเปลี่ยนให้เนี่ยเป็นขนาดกระบอก57มิลนะครับแล้วก็แกน18มิลนะครับกระบอกใหญ่นะครับก็เพิ่มสมรรถนะได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับตามที่ผมเคยลองขับมานะบอกได้เลยว่าสุดจริงๆนะครับจบแน่นอน ครับก็ถือได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะครับโปรดาว 59,000นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับภายในนะครับในโปรก็จะมีตัววัด boost นะครับช่วยแจ้งเตือนแรงดันเทอร์โบให้เราได้รู้ด้วยว่าขนาดแรงดันเทอร์โบเท่าไหร่นะครับวัด boost นะตัวนี้นะครับเป็นงานของ R4 นะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ขาไทเท AY Racing นะครับจาก AY Racing นะครับ เมื่อก่อนผมใช้ตัว Auto Master นะครับ Auto Master นะวัด boost ซึ่ง หลังๆมาปัญหาก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมเลยเปลี่ยนมาใช้ของ R4 ดีกว่านะครับซึ่งแพงกว่าเดิมหลายร้อยบาทนะครับแต่ว่าผมยังให้ในราคาโปรเท่าเดิมอยู่นะครับอันนี้คือผมเพิ่มให้นะครับอัปเกรดจากตัววัด boost ตัวเดิมนะครับและเป็นหน้าไทเทด้วยนะครับแล้วก็มีหน้าขาวด้วยนะครับส่วนเรื่องของ Defi นะครับก็จะช่วยแจ้งเตือนสถานะการทำงานของเครื่องยนต์เนาะไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบวัดรอบนะครับตัวแรงดันน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวโวลต์แบตเตอรี่แล้วก็ตัวอุณหภูมิน้ำหม้อน้ำนะครับแล้วก็ตัวอุณหภูมิน้ำมันเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ว่าตอนนี้เนี่ยค่าของระบบต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ตามที่เราตั้งไว้ไหมนะครับถ้ารถวิ่งไปแล้วมันเกินค่าที่เราตั้งไว้นะครับ วัด boost หรือว่า ตัว Defi เนี่ยนะครับมันจะแจ้งเตือนนะครับเป็นไฟขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ไฟกระพริบขึ้นมาเลยแล้วก็มีเสียงเตือนติ๊ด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 ขึ้นมาเลยนะครับพอมีการเตือนอย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องหยุดรถก่อนนะครับหยุดรถแล้วก็ตรวจเช็คก่อนว่ารถเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเดินทางเป็นระยะยาวมากเกินไปหรือเปล่าควรที่จะพักรถสัก5 นาที 10 นาทีก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะขับรถต่อไปนะครับและในตัวนี้เป็นรุ่น X Series เนาะ X Series เนี่ยภายในคอนโซลนะครับก็จะตกแต่งด้วยตัววัสดุเกรดพรีเมียมนะครับสัญลักษณ์ X นะครับแดงตัดดำนะครับเป็นโทน piano black ด้วยนะครับแล้วก็หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับตัวนี้นะแล้วก็มีระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับเกียร์มี 6 เกียร์นะครับพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะครับ กล้องหลังจะโชว์ภาพที่หน้าจอทันทีนะครับ ตัวนี้ X Series ก็จะเป็นตัวเกรดเดียวกับรุ่น LDA นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะดำตัดแดงนะครับบวกกับลายใหม่ด้วยนะครับเป็นออกสไตล์แบบลายรังผึ้งนะครับ ออกทรงสปอร์ตเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับลำนี้เนี่ยลูกค้าได้เปลี่ยนท่อนะครับเป็นท่อในโปรโมชั่นนะครับเทิร์นท่อเดิมนั่นแหละนะครับ ท่อเสียงดีมากเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบ้างครับ และนอกจากนั้นนะครับในโปรโมชั่นลูกค้ายังได้ตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับของ Power Boost ECU ไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มสมรรถนะการขับขี่การเร่งแซงอัตราการเร่งแซงนะครับช่วยยังไงผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเวลาที่ลูกค้าอยากจะแซงรถ10ล้อกระชั้นชิดนะครับเราสามารถเร่งแซงได้เฉียบคมเฉียบขาดมากขึ้นนะครับคือแซงพ้นนะครับคันเร่งมันไม่หน่วงเหมือนรถเดิมๆนะครับและที่สำคัญเวลาเข้ายูเทิร์นนะครับเราอยากจะ เข้ายูเทิร์นกระชั้นชิดอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนปาดหน้าเข้ามาเลยประมาณนี้นะครับมันก็จะช่วยได้ด้วยรถจะไม่หน่วงบางคันนะครับเข้ายูเทิร์นไปปุ๊บนะครับหมุนรถปุ๊บรถไปแช่อยู่ตรงนั้นแหละนะครับเหยียบยังไงก็ไม่ไป นะครับอันนั้นเป็นอาการของคันเร่งนะครับอาการของเร่งเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาได้เราต้องใส่คันเร่งไฟฟ้าหรือว่า remap เครื่องยนต์ก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ยครับเร่งปุ๊บนะครับมาเลย นะครับเนี่ยฮะ เร่งปุ๊บนะครับรอบมาเลยไม่ต้องรอรอบนะครับและที่สำคัญ ตัวนี้นะครับผมใช้งานจริงอยู่ทุกวันนะครับช่วยชีวิตผมได้จริงๆนะครับเวลาพี่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาแซงกระชั้นชิดอย่างเงี้ยครับรถข้างหน้านะครับ ติดๆอย่างเงี้ยนะครับหักพวงมาลัยหลบเงี้ยครับมันช่วยได้เขาเรียกไม่หน่วงปะทีนี้เราไปฟังเสียงท่อกันบ้างครับ ครับมันอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเพิ่มแรงม้านะครับสำหรับตัวกล่องคันเร่ง ECU นะครับแล้วก็ท่อนะครับตัวนี้จะเป็นท่อแบบท่อไม่มีพักนะครับทำให้อัตราเร่งนั้นก็ดีอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้เน้นในเรื่องของตัวแรงม้าเยอะอยู่แล้วนะครับเน้นการใช้งานทั่วไปนะครับไม่มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ทนทานปกตินะครับก็บอกเลยว่าโปรนี้ 59,000 ได้ทุกอย่างที่ผมรีวิวมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 11,500 กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเฉพาะช่วงล่างนี้ก็งบในการทำก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับการทำให้ตัวช่วงล่างมันจบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโช้คการแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างนะครับเพื่อเพิ่มสมรรถนะของตัวรถนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ การแก้ตัวเพลาเนี่ยนะครับก็ ทำมารองรับอัตราเร่งที่มาก ขึ้น นะครับหรือแรงม้าที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นลูกค้าที่เอารถไป remap ถ้าเราไม่แก้เพลากลางหรือเพลาแก้ให้มันจบตรงทุกจุดเนี่ยนะครับใช้งานต่อไปมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามหลังอย่างแน่นอนนะครับโช้คถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ ข้อแรกเลย feeling ในการขับขี่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในเรื่องของอายุการใช้งานของตัวระบบโช้คเดิมด้วยนะครับถ้าเราฝืนใช้ต่อไปก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น มาหาผมโปร 59,000 จบแน่นอน มั่นใจได้ผมจัดให้เต็มที่นะครับและนอกจากนั้นก็มีการ ทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ทั่วทุกพื้นที่ทั่วทุกจังหวัดนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถเอารถสไลด์ไปส่งให้ถึงบ้านนะครับในการส่งรถสไลด์เนี่ยผมขอค่าน้ำมันลูกค้า เพียง 2,000 บาทในทุกพื้นที่นะครับค่ารถสไลด์ก็ประมาณ 7-8,000 นะครับตัวนี้เดี๋ยวผม support ให้แต่ว่าผมขอค่าน้ำมันแค่ 2,000 บาทเนาะถ้าใครสนใจก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามเนาะครับวันนี้บีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ